อ่าสวัสดีครับอ่าหนูอบโอ่งช่างหยำนะช่อง YouTube นะครับ วันนี้เรามาดูไอ้โทน <laughs> ไอ้นี่คือไอ้โทนเรียกกัน ไอ้โทนนะครับ
อะไรนะแม่
อ่ามะม่วง <laughs> ไอ้โทนอาโทนอาโทนกินอะไรโทน
กินไปคำนึง
อาโทนกินแตงเหรอ อาโทนอันนี้อันนี้โทนกินไหมอากินด้วยอ่า มะม่วงโทนบอกของชอบของโปรด นี่ครับ
กินหมดแหละเนี่ย
ไอโทน อ่าเป็น รู้เยอะกว่าเพื่อนก็เลยโดนแยกออกมา <laughs> ไอโทนครับไอโทนนี่
ตานู่น
เออตั้งแต่ยังไม่ลืมตา มาอยู่นี่เลยอยู่ข้างนอกเลย อ่าดูเขากินครับไม่ใช่ว่ากินแบบ ทั่วไปนะครับมีแต่ดีๆให้มันนะครับ แตงกวาอย่างนี้ผักอย่างนี้หญ้าอย่างนี้ หญ้าก็ต้องไปเกี่ยวให้มันนะครับไม่ใช่ว่าไปเก็บเก็บที่ไหนมาให้มันก็ได้ไม่ใช่นะครับ อ่าติดตามได้เลยนะครับทางช่อง YouTube นะครับหนูอบโอ่งช่างหยำนะครับหนูอบโอ่งช่างหยำนะครับ กดติดตามนะครับกด อ่า subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ อ่า ไอโทนไอโทนนะครับ ตัวนี้ไอโทนไอโทนแสนรู้ โทนอร่อยไหม ฮะ อร่อยเปล่า มะม่วงหวานด้วยอ่าโอเค อ่านะครับ ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้า เรามาดูกัน อ่าคลิปหน้าเราจะถ่ายทำอะไรเรามาดูกันนะครับ โอเคอ่าโทนทักทายหน่อยทักทายหน่อยอ่าทักทายหน่อยอ่าโทนโดดนะอ่าโทนโดดอ่า
หนูไปใกล้ๆสิลูกมันจะได้เขี่ยมือหนู
อ่า อ่ามันเขี่ยเขี่ยมือเหรออ่าเขี่ยมือ อ่าโทนโทนเขี่ยมือหน่อย อย่ากัดกันนะ
ห่างๆไม่กัดห่างๆไปเดี๋ยวมันเขี่ยไปไป
อ่าอ่าอ่าโท โทนโทนเขี่ยให้ถึงเขี่ยให้ถึงเร็วๆอ่ะเขี่ยให้ถึง เนี่ยมืออยู่เนี่ยเร็วๆ เนี่ยเห็นไหมอ่าเขี่ยดีๆ อ่าเขี่ยเขี่ยอ่า อ่าทักทายหน่อยทักทายหน่อยอ่า นะครับ อ่า นี่ไงไอ้โทนไอ้โทนแสนรู้ มาตั้งแต่ยังไม่ลืมตานะครับจับมาข้างนอกเลย นะเขาดีใจเขาดีใจมาเยี่ยมเยียนเขา อ่า <laughs> ไอ้โทนไอ้โทน นะครับ ฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับกดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube หนูอบโอ่งช่างหยำนะครับ นะครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่